อันนี้ให้เห็นยี่ห้อไม่ได้ แกะไม่ออก ครับก่อนเนาะ ได้2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้า
ดีครับวันนี้ผมมากิน
ข้าวอะไรลูก
ข้าว
แกงจืด
แกงจืดครับ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จ
ส่วนไอ้ดำ
เหงื่อแตกเลยน้องนาวาค่ะ ไม่รู้เขาทำอาหารอะไรหลังบ้าน อันนี้ให้เห็นยี่ห้อไม่ได้ แกะไม่ออก หมูอบกรอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ AI ขอบคุณเฟซบุ๊กขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณครับ ใคร ตุนไข่ใส่น้ำปลาร้า
ดีครับวันนี้ผมมากิน
ข้าวอะไรลูก
ข้าว
แกงจืด
แกงจืดครับ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จ อันนี้ให้เห็นยี่ห้อไม่ได้ แกะไม่ออก ใช่ไหมคะ
ครับ
น้องนาวาเพิ่งทำการบ้านเสร็จค่ะ ไข่ นั่งในครัวมันร้อนค่ะ ก็เลยนั่งข้างนอก อันนี้หมู ต้องไปดูหรอกเวลา หมูอะไรนะ ไม่ใช่หมูแผ่นเขาเรียกหมูอะไรน้องนาวา
หมู
หมูฮ่องกง
ส่วนไอ้ดำ
เหงื่อแตกเลยน้องนาวาค่ะ ไม่รู้เขาทำอาหารอะไรหลังบ้านก่อนเนาะ ได้2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้า เสียงโน่
ดีครับวันนี้ผมมากิน
ข้าวอะไรลูก
ข้าว
แกงจืด
แกงจืดครับ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จ นั่งในครัวมันร้อนค่ะ ก็เลยนั่งข้างนอก อันนี้หมู ต้องไปดูหรอกเวลา
ดีครับวันนี้ผมมากิน
ข้าวอะไรลูก
ข้าว
แกงจืด
แกงจืดครับ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จ
ดีครับวันนี้ผมมากิน
ข้าวอะไรลูก
ข้าว
แกงจืด
แกงจืดครับ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จครับ ใคร ตุนไข่ใส่น้ำปลาร้านะครับผม ใจเย็นข้าวคำเล็กๆดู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  โอเค สวัสดีครับผม
ดีครับวันนี้ผมมากิน
ข้าวอะไรลูก
ข้าว
แกงจืด
แกงจืดครับ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
น้องนาวาเพิ่งทำการบ้านเสร็จค่ะ ไข่ นั่งในครัวมันร้อนค่ะ ก็เลยนั่งข้างนอก อันนี้หมู หมูอะไรนะ ไม่ใช่หมูแผ่นเขาเรียกหมูอะไรน้องนาวา
หมู
หมูฮ่องกงครับก่อนเนาะ ได้2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ ใคร ตุนไข่ใส่น้ำปลาร้า อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
ข้าวคำเล็กๆก็ได้ เดี๋ยวติดคอ ไม่ต้องไปดูหรอกเวลา ก็ไม่รู้ ทำอะไรนะครับทำเยลลี่เหรอ เดี๋ยวสวัสดีครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
ข้าวคำเล็กๆก็ได้ เดี๋ยวติดคอ ใช่ไหมคะ
ครับ
น้องนาวาเพิ่งทำการบ้านเสร็จค่ะ ไข่ หมูอบกรอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ AI ขอบคุณ Facebook ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณครับ ใคร ตุนไข่ใส่น้ำปลาร้า
ส่วนไอ้ดำ
เหงื่อแตกเลยน้องนาวาค่ะ ไม่รู้เขาทำอาหารอะไรหลังบ้าน อันนี้ให้เห็นยี่ห้อไม่ได้ แกะไม่ออก
ส่วนไอ้ดำ
เหงื่อแตกเลยน้องนาวาค่ะ ไม่รู้เขาทำอาหารอะไรหลังบ้าน เพื่อนทุกคนค่ะ แต่แกงจืดครับ ไข่ ตุ๋นไข่ใส่น้ำปลาร้า ไม่ต้องไปดูหรอกเวลา ครับก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้า นะครับผม ใจเย็น ข้าวคำเล็กๆ ดู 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 โอเค สวัสดีครับผม ครับก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้า อันนี้ให้เห็นยี่ห้อไม่ได้ แกะไม่ออก เสียงโน่ ครับก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้า นั่งในครัวมันร้อนค่ะ ก็เลยนั่งข้างนอก อันนี้หมู
ดีครับ วันนี้ผมมากิน
ข้าวอะไรลูก แกงจืด
แกงจืดครับ
เพิ่งทำการบ้านเสร็จ หมูอะไรนะ ไม่ใช่หมูแผ่น เขาเรียกหมูอะไรน้องนาวา
หมูฮ่อง
หมูฮ่องกง ครับก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้า หมูอบกรอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ AI ขอบคุณเฟซบุ๊ก ขอบคุณคุณมาร์ค ขอบคุณ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
ข้าวคำเล็กๆ ก็ได้ เดี๋ยวติดคอ
เสียงดัง
เหงื่อแตกเลยน้องนาวาค่ะ ไม่รู้เขาทำอาหารอะไรหลังบ้านก็ไม่รู้ ทำอะไรนะครับ ทำเยลลี่เหรอ เดี๋ยว สวัสดีครับ ไข่ ตุ๋นไข่ใส่น้ำปลาร้านะครับผม ใจเย็น ข้าวคำเล็กๆ ดู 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 โอเค สวัสดีครับผม เสียงโน่ ครับก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ ไข่ ตุ๋นไข่ใส่น้ำปลาร้าก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าแล้วก่อนเนาะ ได้ 2 นาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าเพื่อนทุกคนค่ะ แซ่บแกงจืด นั่งในครัวมันร้อนค่ะ ก็เลยนั่งข้างนอก อันนี้หมู เพื่อนทุกคนค่ะ แซ่บแกงจืดผัก